การกลับมาอีกครั้งสำหรับซีรีส์ 24 ชั่วโมง Arise Crossover ใน EP ที่ 12 นี้ ที่ผมบอกเลยว่าหายไปแค่เดือนเดียวกลับมาอีกทีโคตรปวดหัว จะมีเรื่องราวแสนน่าปวดหัวยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เริ่มมาก็ใช่ครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดนั่นแหละ ผมไม่ได้เล่นนานเกินโดนหัวกิลเก่าเชิญออกจากกิลเรียบร้อย เพราะงั้นเราก็ต้องมีการขอทานทางออนไลน์กันนิดหน่อย โดยที่ผมนั้นก็ได้โพสต์หากิลอยู่ในชุมชนช่อง เผื่อจะมีใครสักคนเลื่อนมาเห็นแล้วเขาก็อาจจะใจดีให้เราเข้ากิลก็ได้ และเมื่อโพสต์เสร็จที่เหลือก็แค่รอคนมาตอบรับแล้วก็เชิญเราเข้ากิล และในระหว่างที่รอนี้ผมก็ได้มาสุ่ม spin รอ ซึ่งในรอบแรกผมก็ได้ตั๋วทอง 5 ใบ และการสุ่ม spin รอบที่ 2 ผมก็ได้ตั๋วทองมาเพิ่มอีก 100 ใบ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ผมมีตั๋วทองอยู่ 349 ใบแล้ว หลังจากนั้นผมก็ได้บินไปบินมาสักพักก็ได้มาเจอกับเกาะที่ไม่คุ้นเคยอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองเดินเข้าไปสำรวจดู และข้างในมันก็เหมือนเป็นโคลอเซียมยังไงอย่างนั้นเลยอะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แล้วก็บวกกับผมในตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าเกาะนี้มันทำอะไรได้ ผมก็เลยขอออกมาก่อนก็แล้วกัน เมื่อออกมาผมก็ได้มองซ้ายมองขวาหาเกาะใหม่ ซึ่งผมนั้นก็ได้ไปเจอกับโลโก้เกาะที่ไม่คุ้นเคยอยู่เกาะหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้ทำการขี่มังกรบินไปทันที และเมื่อมาถึงดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกาะอีเวนต์ summer นะ เดินไปเดินมาสำรวจอยู่สักพักผมก็ได้เจอกับ NPC ตัวหนึ่งที่มันเอาไว้ลง Infinite Desert นะผมที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ได้ทำการกดลงไปดู และเมื่อเข้ามามันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวป้องกันฐานทัพ หรือว่าแนว Tower Defense ยังไงอย่างนั้นเลยแหละ ซึ่งผมในตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าลงโหมดนี้แล้วมันจะได้อะไร ผมก็เลยขอลองลงไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกัน หลังจากที่ลงไปอยู่สักพักนั้น ผมก็ได้ซองจินอู Summer rank M มาตัวหนึ่งผมในตอนนั้นด้วยความที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวหายากแน่ๆก็เลยดีใจโคตรๆเลย ก็เลยขอลงต่อเรื่อยๆเลยก็แล้วกันเผื่อจะได้อีก และเมื่อผมลงอีกสักพักนั้น ผมก็ได้ซองจินอู Summer rank N มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งของโคตรดีเลย และเมื่อผมมาถึง wave ที่ 43 นั้นผมก็ไม่สามารถจัดการมอนได้ และผมก็แพ้ไปในที่สุด หลังจากที่ผมกลับมานั้นผมก็ได้มองซ้ายมองขวาหาเกาะ Hunter เพื่อที่ผมนั้นจะเอาเงา rank M ไปฟาร์มเวลที่เกาะนั้นทันที แต่ผมก็สังเกตว่าตั้งแต่เกาะดราก้อนบอลขึ้นไปทุกเกาะมันหายไปไหน แต่ผมก็ยังจำได้ว่าตอนนั้นมันอัปเดตโลก 2 มาผมก็เลยไปหาวิธีไปโลก 2 ใน YouTube ซึ่งเขาก็บอกให้มา guild hall ขึ้นบันไดจากนั้นก็เข้าประตูมิติตรงนี้ และในที่สุดผมก็มาโผล่ที่โลก 2 และใช่ ตั้งแต่เกาะดราก้อนบอลขึ้นไปทุกเกาะถูกย้ายมาโลก 2 หมดเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าผมในตอนนั้นจะลืมเรื่องที่จะเอาเงา rank M มาฟาร์มเวลไปโดยสนิท นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องมา set spawn ที่เกาะนี้ แล้วก็ไล่จัดการมอนเพื่อทำ quest และในขณะที่ผมกำลังไล่จัดการมอนไปเรื่อยๆนั้น ผมก็นึกออกสักทีว่าเมื่อกี้ต้องการจะทำอะไร ผมก็ได้ทำการเอาซองจินอู Summer rank M มาใส่แล้วก็จัดการมอนแค่ตัวเดียวก็เวลตันเลยเหรอ และซองจินอู Summer rank M ของผมนั้นก็ damage อยู่ที่ประมาณ 7 SP จากนั้นก็เรียบร้อยไป1เกาะครับ และ quest เกาะต่อไปนั่นก็คือเกาะเฮอริเคนหรือว่าเกาะริมูรุนั่นแหละ ผมก็ได้ทำการขี่มังกรออกเดินทางไปทันที เมื่อไปถึงก็ทำการ set spawn แล้วก็จัดการมอนทำ quest ต่อ และในขณะที่ผมกำลังทำ quest ไปเรื่อยๆนั้นอยู่ๆระบบก็ได้แจ้งเตือนมาว่าจะมี World Boss เกิดในอีก 2 นาที ผมในตอนนั้นก็ได้จะเก็บความสงสัยไว้ในใจว่า World Boss มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นก็เรียบร้อยครับ ผมทำ quest หมดทุกเกาะเสร็จแล้ว และในที่สุดก็ได้มีคนมาเชิญผมเข้ากิลด์สักที ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณคุณคนนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนที่มาคอมเมนต์เชิญผมเข้ากิลด์เลยนะ และเมื่อตอนนี้เราได้กิลด์อยู่แล้วผมก็สามารถใส่ relic ได้ 3 ชิ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นมันก็ทำให้เงาของผม damage แรงขึ้นเยอะเลย ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเอา stack มาอัพให้กับ damage เงา เพราะว่า damage ในตอนนี้เหมือนจะไม่ได้ตันที่ 150 อีกต่อไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้ใช้โอกาสนี้ถามเพื่อนร่วมกิลด์หน่อยก็แล้วกันว่า World Boss มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเขาก็บอกมาว่ามันเป็นบอสโลก แต่ถึงเขาจะบอกมาแบบนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไร และผมก็ได้ถามว่ามันจะเกิดตรงไหน ซึ่งเขาก็บอกให้ตามมา และเขาก็ได้พาผมมาที่เกาะโคโลเซียมที่ผมเจอในตอนแรก และบอสที่เกิดในรอบนี้ก็คือบอสกอนจาก Hunter x Hunter และผมก็ได้ถามเขาไปว่าบอสมันจะสุ่มใช่ไหมว่าจะเป็นบอสจากเกาะอะไร ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ และในที่สุดคนสมอง 84,000 เซลล์ก็เข้าใจสักทีว่า World Boss มันคืออะไรกันแน่ ต่อจากนั้นเขาก็พาผมมาที่เกาะ Summer และเขาก็บอกว่าให้ผมไล่สกัดเงาพวกนี้ถึง 20 ตัว แล้วมันก็จะการันตีอัพขึ้นเป็น rank M ซึ่งผมก็ตกใจว่าในตอนนี้มันมีการันตีแล้วหรอ ก็เลยลองเปิดกระเป๋าเข้ามาดู ซึ่งก็ปรากฏว่าถ้าเราสกัดเงาครบ 20 ตัวมันจะอัพ rank เป็น rank ต่อไป ซึ่งผมที่รู้แบบนั้นก็ได้ทำการไล่สกัดเงาพวกนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมสามารถสกัดเงาได้ครบ 20 ตัวแล้วก็ได้การันตี rank up ในที่สุด แต่ผมก็เพิ่งนึกได้ว่า rank N ถัดไปมันยังไม่ใช่ rank M นี่นะ มันต้องผ่าน rank N บวกมาก่อน ผมที่รู้แบบนั้นก็ช่างมันไปก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ได้ทำการเดินทางมา set spawn ที่เกาะดราก้อนบอล แล้วก็มาลงหอคอยตั้งแต่ชั้น 10 เพราะว่าในรอบนี้ผมต้องการไปถึงชั้นที่ 70 เพื่อทำ quest เผื่อคุณสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ลงตั้งแต่ชั้นแรกใช่ไหมคำตอบก็คือผมลืมอ่ะ ก็ไม่ได้เล่นนานนะเนาะ เพิ่งกลับมาเล่นช่วงแรกๆมันก็จะเบอร์เบอร์อย่างนี้แหละ ต่อจากนั้นผมก็ได้ผ่านมาถึงหอคอยชั้นที่ 62 และในชั้นนี้ผมก็ใช้เวลาจัดการมอนค่อนข้างนาน ผมก็เลยกินน้ำยาเพิ่ม damage เงาไปเลย 5 ขวด แต่ว่าผมจะเสียใจที่ทำแบบนั้น เพราะเมื่อผมมาถึงชั้นที่ 68 เวลาก็หายไปเกือบครึ่งแล้ว และอีก 2 ชั้นที่เหลือก็น่าจะใช้เวลาจัดการนานกว่าชั้นอื่นๆแน่ๆ และผมในตอนนั้นก็คิดแล้วว่าในตอนนี้ไม่น่าจะผ่านทันแน่ๆก็เลยขอกลับมาก่อนก็แล้วกัน เมื่อกลับมาผมก็ตัดสินใจว่าจะมาลง rank เพื่อหวังจะอัพขึ้นไป rank GM แต่ว่ามีคำเตือนว่าบอสโลกจะเกิดก่อนผมก็เลยจำเป็นต้องมารอบอสเกิด และบอสในรอบนี้ก็คือบอสเอเลี่ยนจากดันดาดัน ซึ่งผมก็ได้ทำการจัดการมาแล้วก็สกัดเงาติดซะด้วย จากนั้นผมก็ได้ทำการเปรียบเทียบ damage เอเลี่ยนแล้วก็ damage ซองจินอู Summer ดู ซึ่งก็ปรากฏว่าถ้าตัวมันเวลเท่ากัน rank เท่ากันเนี่ยซองจินอู Summer จะแรงกว่าเยอะเลย และในขณะที่ผมกำลังจะกลับไปลง rank นั้นผมก็เห็นปุ่มแปลกๆนั่นก็คือ Shadow Stat นั่นเอง และเมื่อผมลองกดเข้ามาดูนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมือน Anime Ranger X เลยนี่นะ ซึ่งมันก็ต้องใช้ Shadow Core ในการสุ่ม stack นะ และเมื่อผมสุ่มจน Shadow Core ผมหมดนั้น ผมก็ได้ stack SS 3 อย่างเลยเหลือแค่ความเร็วอย่างเดียวที่มันยังไม่เป็น SS และผมก็ได้ทำการลง rank เพื่อหวังจะขึ้นเป็น rank GM ทันที ใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถผ่านมาถึงห้องบอสแล้วก็จัดการบอสไปได้อย่างง่ายดาย แต่ก็เหมือนว่าการกลายเป็น GM จะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะนอกจากต้องลง rank ผ่านแล้วยังต้องทำ quest ผ่านด้วย และ quest ที่ผมยังไม่ผ่านนั่นก็คือการขึ้นเป็นเวล150 ผมก็ได้ทำการดื่มยา EXP มา1ขวดแล้วก็กดรับของจาก quest ทันที และในที่สุดผมก็สามารถขึ้นเป็นเวล150 จนได้ และผมก็ได้กดรับของจาก quest อีกครั้งหนึ่งและในที่สุดผมก็สามารถขึ้นเป็น rank GM ได้ ซึ่งการเป็น GM ว่ายากแล้ว แต่การเป็นมากกว่า GM นั้นยากกว่า เพราะ quest แต่ละอย่างของมันโคตรโหดเลยทีเดียว ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเอา stack ทั้งหมดมาอัพให้ damage เงา และ damage เงาในตอนนี้ของผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เลยเอา stack ที่เหลือมาอัพให้ speed เงาต่อ และจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาเงาทั้งหมดมาฟาร์มเวลที่เกาะมหาเวท เพราะจากการขึ้นเป็น rank GM เนี่ยยังไงเงาเราก็ต้องเวลตันเยอะขึ้นแน่นอน และหลังจากฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเงาของผมก็เวลตันทุกตัวเลย และผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปที่เกาะดราก้อนบอลแล้วก็ลงหอคอยทันที เพราะว่าในรอบนี้ผมต้องการไปให้ถึงชั้นที่ 70 เพื่อทำ quest แต่ในขณะที่ลงอยู่นั้นผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าในตอนนี้ผมสามารถใส่ relic ได้ 4 ชิ้นแล้วอะผมก็เลยเอา relic ที่เพิ่มเวลเงาอีกชิ้นหนึ่งมาใส่ นั่นก็ทำให้เงาของผม damage แรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งและใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถผ่านมาถึงชั้นที่ 70 จนได้ และเมื่อไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แล้วผมก็ได้ทำการกดกลับมาทันที เมื่อกลับมาผมก็ได้ทำการกดน้ำยา EXP เป็น1ขวด แล้วก็กดรับของรางวัลจาก quest ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เวลของผมขึ้นมาเยอะเลย และผมก็ได้ทำการเอา stat ทั้งหมดนั่นมาอัพให้กับความเร็วเงา ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางมาหาลุงฮากาเนซึกะในเกาะมหาเวทเพื่อที่จะดูดาบซึ่งดาบราคาสูงสุดมันก็อยู่ที่ 4 OC และผมก็มีตังค์พอที่จะซื้อประมาณ 10 เล่มได้ ผมก็ได้ทำการซื้อมา 10 เล่ม แล้วก็เดินทางมาหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็อัพดาบอันนี้ขึ้นเป็น rank C และผมก็ไม่ลืมที่จะสุ่มหา enchant ให้กับมันด้วย หลังจากสุ่มอยู่นานในที่สุดผมก็ได้ enchant sharp 8 ซึ่ง damage ของมันก็แค่ 3 SP เองอะหลังจากนั้นผมก็ได้เดินสำรวจใน guild hall อยู่สักพักผมก็ได้เจอกับ NPC ตัวที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งตัวนี้มันก็เหมือนจะเป็นตัว craft กุญแจนะ ผมที่อยากรู้ว่ากุญแจทำอะไรได้ก็เลยได้ทำการ craft เกราะ hunter มาอันนึง แล้วก็เดินไปหาโซโลในภาคเดสโรซาจากนั้นใส่กุญแจเข้าไป และโซโลมันก็พาผมหลงมาที่ห้องของพ่อซองจินอู และเมื่อผมสามารถจัดการพ่อซองจินอูได้ ผมก็สกัดเงาไม่ติด ต่อจากนั้นผมก็เดินไปหา NPC craft กุญแจแล้วก็ craft กุญแจของทุกเกาะมาเลยเพราะว่าทุกเกาะมันก็มี quest ให้ผมลงอยู่อะผมจะได้ทำ quest ให้มันเสร็จๆไปเลย และเมื่อ craft เสร็จที่เหลือก็แค่เอากุญแจมาให้โซโลแล้วก็เริ่มลงทีละด่าน และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ทำการกดน้ำยา EXP มา1ขวด จากนั้นก็ได้ทำการกดรับ quest ทั้งหมดทันที หลังจากนั้นผมก็ได้มาถล่ม Winter Event เพื่อทำ quest ต่อ และเมื่อถล่มเสร็จ ผมก็ได้ทำการเดินทางกลับมาที่เกาะมหาเวทแล้วก็ฟาร์มตังต่อ หลังจากฟาร์มไปสักพัก ผมก็ได้ทำการเอาเพชรทั้งหมดที่ผมหาได้ในตอนนี้มาส่งให้กับกิลด์และเมื่อฟาร์มต่อไปเรื่อยๆก็ได้มีคำเตือนว่าบอสโลกจะเกิดในอีก 2 นาที ผมก็ไม่รอช้ารีบขี่มังกรบินไปที่เกาะโคโลเซียมทันที เมื่อไปถึงบอสในรอบนี้ก็คือเจ้าชุดเกราะแดงเวอร์ชันย้อมสีเกราะ ซึ่งผมก็ได้ทำการจัดการมันแล้วก็สกัดเงาไม่ติด หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางไปหาหนุ่มผมแดง แล้วก็เอาดาบทั้งหมดที่ผมหาได้จากการลงดันมาอัพ rank เล่นๆ อัพดาบเสร็จผมก็ได้มาถล่ม Winter Event เพื่อทำ quest ต่อ และในรอบนี้ผมก็จัดการเอลไปได้แล้ว 197 ตัว ส่วน High Frost นี่ผมก็จัดการไปได้แล้ว 42 ตัว และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางไปที่โลกหนึ่งเพื่อที่จะไปตีมดเพื่อทำ quest และในระหว่างที่รอมดเกิดนั้นผมก็ได้ทำการเอาซองจินอู Summer rank M มาสุ่ม stat ต่อ และในที่สุด stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วล่ะ ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการสังหารราชินีมดไปอีกหนึ่งตัว ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ผมจัดการราชินีมดไปได้แล้ว 28 ตัว และผมก็ได้ไปเห็น quest หนึ่งที่มันต้องลง key dungeon ทุกอย่างอย่างละ 5 รอบ ไม่รอช้าผมก็เลยรีบไป craft กุญแจมาเก็บไว้ทันที เมื่อ craft เสร็จผมก็ได้ทำการเดินทางกลับไปโลก 2 ทันที เพราะว่าผมต้องการไปรอ Winter Event ที่อยู่ในโลก 2 ด้วยเมื่อมาถึงโลก 2 ผมก็ได้ทำการเอากุญแจมาให้โซโลแล้วก็เริ่มลง key dungeon ทันที แต่ว่าในขณะที่ลงอยู่นั้นก็ได้มี Winter Event เกิดทำให้ผมนั้นต้องมาถล่ม Winter Event ก่อน เมื่อถล่มเสร็จผมก็ได้ทำการเดินทางกลับโลกหนึ่งเพื่อรออีเวนต์มด เมื่อมาถึงโลกหนึ่งผมก็ได้ทำการเอากุญแจมาให้กับโซโลแล้วก็ลงต่อ และในที่สุดผมก็ทำ quest เสร็จจนได้ แต่ว่าผมจะยังไม่กดรับ quest มานะ เพราะว่า quest มดของผมใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ จะได้ใช้ boost EXP ตอนกดรับไปพร้อมๆกันเลย ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการจัดการราชินีมด แต่ว่าในรอบนี้เหมือนว่าผมจะทำ damage ไม่ถึงหรือว่ายังไงนะทำให้ผมไม่ได้ราชินีมดตัวที่29อ่ะเซ็ง ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการกลับไปที่โลก 2 เพื่อรอ Winter Event ต่อ เมื่อมาถึงก็ได้มีคำเตือนว่า World Boss จะเกิดในอีก 2 นาที ไม่รอช้าผมก็รีบบินมารอที่เกาะโคโลเซียม แต่บอสในรอบนี้ก็คือเบจิต้าร่าง Ultra Ego ซึ่งผมก็สกัดเงาติดซะด้วยนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางมาที่เกาะมหาเวท แล้วก็กลับมาฟาร์มตังระหว่างรอ Winter Event และเมื่อ Winter Event เริ่มขึ้นนั้นผมก็ได้ทำการมาถล่มเพื่อทำ quest ต่อทันที เมื่อถล่มเสร็จก็ได้กลับมาฟาร์มต่อ และหลังจากนั้นก็ได้มี World Boss เกิดในอีก 2 นาที ผมก็ไม่รอช้ารีบบินไปรอที่เกาะโคโลเซียมเลย เมื่อไปถึงในรอบนี้ก็เป็นบอสกอนอีกแล้วอ่ะ ซึ่งผมก็ได้ตีมาแล้วก็สกัดเงาไม่ติดเหมือนเดิม ต่อจากนั้นก็ได้เดินทางกลับโลกหนึ่งเพื่อรออีเวนต์มดต่อ เมื่อมาถึงผมก็ได้เดินทางมารอที่เกาะมด และเมื่ออีเวนต์มดเกิด ผมก็ได้ทำการจัดการราชินีมดไปอีกหนึ่งตัว นั่นก็แปลว่าผมขาดราชินีมดอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น quest ของผมก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ได้เดินทางกลับไปที่โลก 2 เพื่อมาถล่ม Winter Event ต่อทันที และในรอบนี้ผมก็สามารถจัดการ High Frost ไปได้แล้ว 53 ตัว จากนั้นผมก็เห็นว่ามีหมีขาวเกิดอยู่ผมก็เลยตีเพื่อทำ quest สักหน่อย แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อที่เกาะมหาเวท และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงตอนที่มดใกล้เกิดแล้วนั้น ผมก็ได้ทำการเดินทางกลับมาที่โลกหนึ่ง แล้วก็รีบเดินทางไปที่เกาะมดทันที เมื่อมาถึงผมก็รีบเข้ามาโจมตีราชินีมด และในที่สุด quest มดของผมก็เสร็จสักที เฮ้ยโคตรนานเลยกว่าจะเสร็จ ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการกินยา EXP มา1ขวด ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการกดรับ quest ทั้งหมดที่ผมดองเอาไว้ และเมื่อผมกดรับทุก quest นั้น มันก็ยังไม่พอที่จะทำให้ผมขึ้นเป็นเวล200 อยู่ดีอะ แย่จัง และในขณะที่ผมกำลังบินเล่นอยู่นั้น อยู่ๆระบบก็ได้แจ้งเตือนมาว่าอีก 2 นาทีจะมีบอสโลกเกิด ผมก็เลยบินมารอที่เกาะทันที ระหว่างรอผมก็ได้อัพระยะเงาให้ถึง 50 ส่วน stack ที่เหลือผมก็ได้เอามาลงที่ speed เงา และบอสในรอบนี้ก็คือบอสบีซีรุ และก็แน่นอนว่าผมตีแล้วก็สกัดเงาไม่ติดเหมือนเดิม และเมื่อเราไม่มีธุระอะไรที่ต้องอยู่โลกหนึ่งแล้วที่เหลือก็แค่กลับโลก 2 แล้วก็ได้เวลาฟาร์มตังกันต่อยาวๆ จากนั้นผมก็ได้มาถล่ม Winter Event ต่อ และในครั้งนี้ผมก็สามารถจัดการ High Frost ไปได้แล้ว 56 ตัว แล้วก็ได้มีดัน rank C เกิดที่เกาะมหาเวท ผมที่กำลังอยากหาอะไรทำแก้เบื่อพอดีก็เลยขอลงหน่อยละกัน ใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถจัดการบอสได้แล้วก็ได้เงาเป็นของแถมซะด้วย ส่วนในรอบที่ 2 นี้ผมก็ได้ใส่ rune ลด rank ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาตีบอสโลกไม่ทันอ่ะ แล้วก็เรียบร้อยครับ และเมื่อกลับมาผมก็รีบบินมาที่เกาะโคโลเซียมทันที และบอสในรอบนี้ก็คือเจ้าชุดเกราะแดงเวอร์ชันย้อมสีอีกแล้วที่เมื่อผมสามารถจัดการได้ผมก็สกัดเงาไม่ติดอีกตามเคย ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางมาหาหนุ่มผมแดง แล้วก็อัพแหวนอันนี้ให้ขึ้นเป็น rank B แล้วก็ไม่ลืมที่จะสุ่มหา enchant ให้มันด้วย หลังจากสุ่มอยู่นานในที่สุดผมก็ได้ enchant Sharpness 8 มา ซึ่ง damage ของแหวนอันนี้ก็อยู่ที่ 6 SP ต่อจากนั้นผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมาสอบ rank GM บวกเพื่อทำ quest เอาไว้ก่อน ซึ่งดันแต่ละห้องก็ถูกผมเคลียร์ไปได้อย่างง่ายๆเหมือนเดิม ใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถจัดการบอสได้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นเป็น rank GM บวกเหมือนเดิมเพราะว่าผมยังเวลไม่ถึง 200อ่ะและผมก็ได้มาถล่ม Winter Event ต่อ และในที่สุดรอบนี้ผมก็สามารถทำ quest Winter เสร็จจนได้ ไม่รอช้าผมก็รีบกินน้ำยา boost EXP ทันที แล้วก็มากดรับของรางวัลจาก quest แต่ว่านั่นมันก็ยังไม่พอที่จะทำให้ผมขึ้นเป็นเวล 200 อยู่ดีอะเพราะงั้นเราก็ช่างมันไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการมาเดินทางมาหาซองจินอู Summer แล้วก็ลง Infinite Desert ต่อทันที เพราะว่าผมอยากได้ซองจินอู Summer rank M มาทั้งทีมอะซึ่งคลิปใน YouTube ที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราใช้ทั้งฉายาใช้ทั้ง relic ที่เพิ่มโอกาส drop เพราะว่ามันจะช่วยให้ซองจินอู Summer เนี่ย drop ง่ายขึ้น ต่อจากนั้นผมก็ได้ลงแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่ง ผมได้ Summer ซองจินอู rank M บวกมาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ rank M มาอีกเพียบ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เพราะว่าผมได้ relic แว่นกับ relic หอยสัง rank B มาด้วย ซึ่ง relic หอยสังเนี่ยก็เพิ่มเวลเยอะกว่า relic ของเกาะ Hunter นะ ผมก็เลยเอา relic เกาะ Hunter ออกแล้วก็เอา relic หอยสังใส่เข้ามาแทน เสร็จแล้วก็กด save จากนั้นก็เดาไม่ยากผมเอาเงาทั้งหมดนั่นมาฟาร์มเวลที่เกาะมหาเวท แล้วก็เอา stack มาอัพให้ speed เงานิดหน่อย และเมื่อผมฟาร์มจนเงาเวลตันนั้นผมก็ได้ทำการเอาเงา rank M บวกมาสุ่ม stat แต่ผมก็ไม่รู้ว่าดวงผมมันหายไปไหนหมด เพราะว่าผมสุ่มจน Shadow Claw หมดนั้นผมก็ไม่ได้ stack SS มาเลยสักอย่าง และผมก็เห็นว่าถ้าเราทำ Battle Pass ถึงเวล 50 ได้เนี่ยเราจะได้เงา rank GM มาตัวหนึ่งและถ้าเรามี Premium Battle Pass เนี่ยเราก็จะได้มา 2 ตัวเลย และ Premium Battle Pass เนี่ยเราก็สามารถใช้ตั๋วทองซื้อได้ด้วย ผมที่รู้แบบนั้นก็ได้ทำการเปิดโหมดฟาร์มตั๋วทองอย่างบ้าคลั่งในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทันที ไม่ว่าจะเป็นดัน rank อะไรหรือเกาะอะไรผมก็ไม่สนลงหมดทุกดัน หลังจากที่ผมลงดันดราก้อนบอล rank G เสร็จนั้นตั๋วทองของผม ก็มีพอที่จะซื้อ Battle Pass Premium ได้แล้วผมก็ได้ทำการซื้อมาทันทีแล้วก็กดรับของทั้งหมด คือที่ผมต้องเปิดโหมดฟาร์มตั๋วทองอย่างบ้าคลั่งก็เพราะว่าตั๋วทองเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ skip เวล Battle Pass ได้นะ และผมก็ได้ทำการกินน้ำยา boost EXP มา 1 ขวด แล้วก็กดรับของจาก quest และในที่สุดผมก็สามารถได้ขึ้นเป็น rank GM บวกได้สำเร็จ แต่ว่าในขณะที่ผมกำลังจะเดินทางกลับไปที่เกาะมหาเวทเพื่อเอาเงาไปฟาร์มเวลนั้น ก็ได้มีคำเตือนว่าบอสโลกจะเกิดในอีก 2 นาทีก่อนผมก็เลยมาตีซึ่งบอสในรอบนี้ก็คือเจ้าชุดเกราะแดงเวอร์ชันย้อมสีอีกแล้วซึ่งผมก็สกัดเงาติดซะด้วย และซองจินอู Summer rank M บวกของผมตอนนี้ก็ damage อยู่ที่ 10 OC เข้าไปแล้วอะโคตรแรงเลย แล้วก็ได้มีดัน rank B เกิดที่เกาะริมูรุซึ่งผมก็ได้มาลงเพื่อล่า relic ทันทีและเมื่อลงเสร็จตั๋วทองผมก็มีอยู่100กว่าใบ ส่วน relic ผมก็ได้เป็น relic rank B มาอันนึง ซึ่งแค่ rank B มันก็เพิ่มเวลเยอะกว่า relic เกาะบีดแล้วอ่ะ ผมก็เลยเอา relic มดออกแล้วก็เอา relic อันนี้ใส่เข้ามาแทน เสร็จแล้วก็กด save และผมก็ได้มาสุ่ม stack ให้กับซองจินอู Summer rank M บวกต่อ ซึ่ง damage นี่ผมก็ได้เป็น SS เลย ส่วน stack อื่นๆนี่ผมขอเก็บไว้ก่อนยังไม่สุ่มก็แล้วกันนะ เพราะ Shadow Claw ของผมค่อนข้างเหลือน้อยอ่ะ และผมก็ได้มาลงดันเพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อ และเมื่อลงเสร็จตั๋วทองของผมก็มีอยู่ 400 กว่าใบแล้ว จากนั้นผมก็ได้มาลงหอคอยตั้งแต่ชั้นแรก เพราะว่าผมต้องการไปให้ถึงชั้นที่ 75 เผื่อมันอาจจะมีฉายา drop อยู่ก็ได้ และเมื่อผมมาถึงชั้นที่ 75 นั้นมันก็มีฉายาอยู่จริง ๆ ด้วย ซึ่งฉายาของชั้น 75 เนี่ยจะเพิ่มเวลเงามา 17 เวลเลยทีเดียว โคตรเยอะ เมื่อกลับมาผมก็เห็นในดิสมันแจ้งว่ามีดัน rank G เกิดที่เกาะมหาเวท ผมที่อยากรู้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็รีบขี่มังกรบินไปทันที เมื่อมาถึงผมก็กดลง และเมื่อเข้ามาในดันก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ผมใช้เวลาไม่นานก็สามารถจัดการบอสได้ แล้วก็ได้ลงต่อยาวๆ หลังจากที่ผมลงจนเวลา 14 นาทีหมดนั้น ผมก็ได้เดินทางมาหาหนุ่มผมแดงแล้วก็อัพดาบแดงขึ้นเป็น rank B จากนั้นก็ไม่ลืมที่จะสุ่ม enchant ให้มันด้วย ซึ่ง damage ของมันตอนที่ได้ enchant sharp 8เนี่ยก็อยู่ที่ 13 SP เองอะและจากนั้นผมก็ได้ทำการสุ่ม stack ให้กับ2 Gen O Summer rank M บวกของผม และหลังจากที่สุ่มอยู่นานในที่สุดผมก็ได้ stack ทุกอย่าง SS หมดสักที เฮ้ย กว่าจะได้ และบอสในรอบนี้ก็คือบอสกอนหลังจากนั้นผมก็ได้มาลงดันแบบไม่สน rank เพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อ และเมื่อผมลงดันฟาร์มอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงในที่สุดตั๋วทองผมก็มี 900 ใบแล้ว ไม่รอช้าผมก็ได้ทำการเอาตั๋วทองมาข้ามเวล Battle Pass ทันที และนั่นมันก็ทำให้ Battle Pass ของผมนั้นเวล 13 แล้ว และผมก็ได้ทำการกดรับของทั้งหมดจาก Battle Pass ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาดาบแดงทั้งหมดที่ผมหาได้จากการลงดันมาอัพ rank ซึ่งดาบแดงเนี่ยผมก็ได้เป็น rank A มาหนึ่งเล่ม แล้วก็ไม่ลืมที่จะสุ่มหา enchant ให้มันด้วย หลังจากสุ่มไม่นานในที่สุดผมก็ได้ sharpness 8 และ damage ของมันนั่นก็คือ 26 SP แล้วเราก็ได้เวลาพักจากความทรมาน 2-3 ชั่วโมงต่อเนื่องกันสักที และถ้าผมไม่พูดคำนี้ก็เหมือนจะดูผิดช่องใช่ไหม ผมฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก จนกระทั่งผมเริ่มเบื่อการฟาร์มแล้วเพราะงั้นการลงดันแบบไม่สน rank เพื่อฟาร์มตั๋วทองก็ได้ดำเนินการต่อ และหลังจากลงดันไปได้สักพักตั๋วทองของผมก็ยังไม่ครบหรอกนะ แต่ผมรู้สึกว่าดาบแดงผมได้มาเยอะเกินไป เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวที่จะเอามาอัพ rank จริงๆ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาหนุ่มผมแดง แล้วผมก็ได้ดาบแดง rank S มาหนึ่งเล่ม แล้วก็ไม่ลืมที่จะสุ่มหา enchant ให้มันด้วย และหลังจากสุ่มอยู่นานผมก็ได้แค่ enchant sharp 7เองอะเพราะงั้นผมก็ขอเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ซึ่ง damage ของมันตอนที่ได้ sharp 7เนี่ยก็ 37 SP เองอะที่เล่นเอาผงสีแดงผมเกือบหมดเลยนะเนี่ย และจากการลงดันเมื่อกี้ทำให้ผมได้ relic เกาะริมูรุ rank S มา ผมก็เลยถอด relic เกาะริมูรุ rank B ออกแล้วก็เอา rank S ใส่เข้ามาแทน เพราะว่ามันเพิ่มเวลเยอะกว่าเยอะเลยแหละ ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาเพชร 20 OC มาส่งให้กับกิล จากนั้นผมก็เห็นใน Discord มาแจ้งว่ามี Red Dungeon rank N เกิดที่เกาะวันพันแมน ผมก็เลยรีบขี่มังกรบินไปทันที เมื่อไปถึงผมก็ไม่รอช้ารีบลงเพื่อฟาร์มตั๋วทองทันที และหลังจากลงดันอยู่ชั่วโมงกว่าๆนั้นในที่สุดตั๋วทองของผมก็มีครบ 900 สักที แถมเกินด้วยซ้ำผมก็ไม่รอช้ารีบเอาตั๋วทองมาข้ามเวล Battle Pass ทันที และนั่นมันก็ทำให้ Battle Pass ของผมนั้นเวล 23 แล้ว ผมก็ได้ทำการกดรับของทั้งหมดและผมก็ได้ Epic Core มา 14 อัน ซึ่งผมนั้นก็ได้เอา Epic Core มาอัพ rank ให้กับ relic เกาะริมูรุ rank S ให้ขึ้นเป็น rank SS แล้วก็ rank G ซึ่ง relic เกาะริมูรุ rank G นั้นก็เพิ่มเวลเงาอยู่ที่ 22 เวลเลยทีเดียว โคตรเยอะ และผมก็ได้ทำการเดินทางมาที่เกาะซัมเมอร์ แล้วก็เอาโทเค็นพระอาทิตย์มาซื้อสัตว์ขี่ ซึ่งผมก็ได้ซื้อสัตว์ขี่มา 2 ตัว ตัวแรกที่ผมซื้อนั่นก็คือเจ้าแมลงปอเดอะคิวตัวนี้ และตัวที่2นั่นก็คือแมวส้มกาฟิลตัวนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเร็วไม่เท่าหมีขาวแต่ผมชอบนะ มันน่ารักดีอ่ะ และผมก็ได้เดินทางมาหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็ได้เอาดาบแดงทั้งหมดที่ผมหาได้มาอัพ rank ซึ่งผมก็ได้ดาบแดง rank S มาอีกเล่มหนึ่งซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าผมได้ดาบแดง rank S มาอีกเล่ม ผมจะสามารถทำดาบแดงอันนี้ขึ้นเป็น rank SS ได้แล้ว จากนั้นผมก็ได้มาเริ่มลงดันแบบไม่สนว่าจะเป็น rank อะไรเพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อ และดูเหมือนว่าผมจะฟาร์มเพลินเกินไปหน่อยรู้ตัวอีกทีตอนนี้ผมก็มีตั๋วทองมากกว่าพันใบแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รอช้ารีบเปิดหน้าร้านค้าแล้วก็ซื้อข้ามเวล Battle Pass ทันที และในตอนนี้ Battle Pass ของผมก็เวล 33 แล้ว และเมื่อผมกดรับของทั้งหมดนั้นผมก็ได้เป็นทายาทของหมีขาวมาตัวหนึ่งซึ่งมันก็เร็วมากเลยอะแต่ถึงมันจะเร็วแค่ไหนแต่ผมก็ชอบใช้แมวกาฟิลมากกว่าอยู่ดี ด้วยเหตุผลที่ว่ามันน่ารักกว่า และผมก็ได้กดใช้ game pass Inventory Slot นั่นทำให้เงาของผมตอนนี้สามารถเก็บได้ 150 ตัวแล้ว ว้าว และในขณะที่กำลังวิ่งเล่นอยู่นั้นอีก 2 นาทีบอสโลกก็จะเกิด ผมก็เลยรีบขี่มังกรบินไปรอทันที เมื่อไปถึงบอสมันก็เป็นกระสอบทรายที่แข็งแกร่งที่สุดในดราก้อนบอล ซึ่งผมก็ตีแล้วสกัดเงาติดซะด้วยนะ ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเอา relic หอยสังมาอัพ rank ให้ขึ้นเป็น rank A ซึ่งมันก็บวกเวลเงาอยู่ที่ประมาณ 16 เวล และเมื่อผมใส่ทุกอย่างที่เพิ่มเวลรวมกันนั้นเงา rank M บวกของผมก็มี damage อยู่ที่ 200 กว่า OC เลยทีเดียว โคตรเยอะเลย และผมก็ได้กลับมาลงดันแบบไม่สน rank เพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อ และเมื่อฟาร์มแบบนั้นอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนั้นตั๋วทองของผมก็มีครบแล้ว ผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วก็เอาตั๋วทองมาข้ามเวล Battle Pass ทันทีและนั่นมันก็ทำให้ Battle Pass ของผมนั้นเวล 43 แล้ว ต่อจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางไปหาหนุ่มผมแดง แล้วก็เอาดาบแดงทั้งหมดที่ผมหาได้มาอัพ rank ซึ่งในตอนนี้ผมก็เกือบจะได้ดาบแดง rank SS แล้วล่ะขาดอีกแค่ไม่กี่เล่มผมก็จะได้แล้วอะและในตอนนี้ผมก็ขี้เกียจมากๆเลย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงมายืน AFK ตรงนี้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมง Arise Crossover ใน EP ที่ 12 สำหรับ EP นี้ผมก็ไม่มีอะไรอยากจะพูดมากนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนถามว่าเลิกเล่น Arise Crossover ไปแล้วหรอ ซึ่งผมก็ขอตอบเลยว่ายังไม่เลิกเล่นนะครับ แค่แวะไปทำแบบอื่นเฉยๆนะ เดี๋ยวยังไงก็กลับมาเล่นแน่นอนนะสำหรับ Arise Crossover นะครับ แล้วก็ EP 13 นี่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมาในเร็วๆนี้แน่นอนนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ